4สิ่งที่ไม่ควรทำหากสัตว์เลี้ยงของเรานั้นยังไม่เคยได้รับวัคซีน อาจจะทำให้สัตว์เลี้ยงของเรานั้นป่วยหรือติดเชื้อไวรัสได้ 1 ไม่ควรนำสัตว์เลี้ยงของเรา เข้าร้านอาบน้ำตัดขนหรือสถานที่รับฝากสัตว์เลี้ยง นั่นก็เพราะในสถานที่เหล่านั้นอาจจะมีสัตว์ที่มีพาหะหรือมีเชื้อ หากน้องหมาหรือน้องแมวของเราที่ยังไม่มีภูมิคุ้มกันเข้าไปอาจจะสัมผัสเชื้อหรือติดเชื้อกลับมาได้ง่าย 2 เราไม่ควรให้น้องหมาน้องแมวของเราไปเลียมือคนแปลกหน้า โดยเฉพาะถ้าเราอุ้มออกไปเล่นข้างนอกบ้าน หรือมีใครเข้ามาที่บ้านของเรา การที่น้องหมาน้องแมวไปเลียมือคนแปลกหน้านั้นอาจหมายถึงอาจจะรับเชื้อไม่ว่าจะเป็นไวรัสหรือแบคทีเรีย อาจจะทำให้น้องของเราป่วยท้องเสียหรือติดเชื้อไวรัสได้ 3 การที่เราปล่อยน้องออกไปนอกบ้านหรือไปเล่นกับสัตว์ตัวอื่น เชื่อหรือไม่ครับ สัตว์บางตัวฉีดวัคซีนแล้วไม่เป็นโรคแต่อาจจะมีเชื้ออยู่หรือเป็นพาหะได้ ทำให้น้องหมาน้องแมวของเราเมื่อไปเล่นกับสัตว์แปลกหน้าหรือสัตว์จรแถวนั้นอาจจะได้รับเชื้อเข้าไปโดยเฉพาะน้องแมวอาจจะรับเชื้อลิวคีเมียที่เป็นแล้วรักษาไม่ได้ก็ได้นะ และยังไม่รวมถึงโรคเอดส์แมวที่อาจจะเจอได้จากการทะเลาะกันกัดกันหรือการผสมพันธุ์กัน 4 การวางจานชามให้น้องหมาหรือน้องแมวทานร่วมกันหรือน้องแมวกับน้องแมวจร น้องหมากับน้องหมาจร หรือการที่มีหนูเข้ามาแอบกินจานชามอาหาร ของสัตว์เลี้ยงของเราทำให้น้องๆรับเชื้อในส่วนของโรคฉี่หนูเข้าไปได้ หรือเชื้อโรคอื่นๆ โดยเฉพาะเชื้อไวรัสไข้หัดหวัดแมวหรือลำไส้อักเสบได้เช่นกัน รู้อย่างนี้แล้ว อย่าเผลอ ทำ1ใน4ข้อนี้เด็ดขาดล่ะ ถ้าหากน้องของเรายังไม่ได้รับวัคซีน วัคซีนเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยป้องกันโรค แต่จะดีกว่าหากเราป้องกันน้องไม่ให้น้องเข้าไปรับเชื้อเหล่านั้นนะครับ อย่าลืมนำน้องหมาหรือน้องแมวเข้ารับวัคซีนยังสถานพยาบาลสัตว์ใกล้บ้าน แต่ถ้ามีอะไรนั้นก็สามารถเข้ามาปรึกษากันได้เลยนะครับ